สวีดัสสวัสดี สปอยเรื่องใหม่วันนี้ไปฟังกันเลย
เอนคริดในช่วงวัยเด็ก เขาได้เรียนวิชาดาบกับอดีตทหารรับจ้าง
เยี่ยมไปเลยเอ็นคริสฝีมือระดับนี้โดยวัยเพียงเท่านี้ นายต้องเป็นอัศวินได้แน่
คำพูดนั้นได้จุดประกายความฝันเด็กคนหนึ่ง และเมื่อโตขึ้น เขาเดินทางออกจากหมู่บ้านและเข้าไปอยู่ในกองทหารรับจ้างค่ะ แต่ว่ามันทำให้เขาได้รู้ว่าพรสวรรค์ของเขาอาจไม่มีค่าอะไรเลย ทุกคนหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินว่าเขาอยากเป็นอัศวิน เพราะเมื่อเทียบกับฝีมือของเขาแล้ว มันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เอนคริดก็ไม่เคยหยุดฝึกซ้อมเลยสักครั้ง เขาลดเวลากินและนอนให้น้อยลง เพื่อเอาเวลานั้นมาฝึกมากกว่าเดิม เพราะเขาเชื่อว่าถ้าไม่มีพรสวรรค์ก็ต้องใช้เวลาและความพยายามเท่านั้น เขาได้สั่งสมประสบการณ์สร้างพละกำลังที่แข็งแกร่ง และความอึดถึกทนมากพอที่คนรอบข้างจะยอมรับ และเขาก็ได้เข้ามาอยู่ในกองทัพหลวงของอาณาจักร และได้เป็นหัวหน้าหน่วยที่ถูกเรียกว่ากองขยะ การรบเริ่มต้นอีกครั้ง และเขาได้ตุยในการสู้รบครั้งนี้ แต่เขาก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เริ่มวันเดิมซ้ำๆ ตุยด้วยคมดาบของศัตรูคนเดิมซ้ำๆ และทุกครั้งที่เขาตุยและฟื้น เขาจะเรียนรู้เทคนิคจากลูกน้อง เรียนรู้วิถีดาบของศัตรู พยายามก้าวข้ามความสามารถของตัวเองในทุกๆวันค่ะ แต่เขาก็ยังไม่สามารถมองเห็นคมดาบของศัตรูได้อยู่ดี เอนคริดเขาจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆและผ่านมันไปให้ได้ในสนามรบ ถ้าครั้งนี้ไม่รอดจนตุยและฟื้นขึ้นมาใหม่ ครั้งนี้เขาต้องทำให้ได้ ครั้งแล้วครั้งเล่าวนไปแบบนั้นละค่ะ วันนี้ครั้งที่ 21 คือครั้งแรกที่เขาสามารถหลบคมดาบของศัตรูได้ แต่สุดท้ายก็ต้องตุยเพราะคมดาบนั้นเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ครั้งที่ 124
แกดูทรมานนะ นี่เป็นความเมตตาจากฉัน
พรุ่งนี้แกตายแน่
เป็นพระเอกที่ไม่มีพลังวิเศษอะไรเลย สู้ด้วยใจและความพยายามล้วนๆค่ะ คนอื่นในกองอะดูถูกดูแคลนพระเอกกันหมดเลยนะ ลูกน้องเก่งกว่าด้วยค่ะ แต่ลูกน้องทุกคนก็เคารพพระเอกมากนะ ก็น่าจะนับถือใจในความพยายามกับความมุ่งมั่นของพระเอกที่มันเกินล้านนี่แหละ และความเป็นผู้นำของพระเอกอะระดับ level max ของจริง เตอร์ประทับใจมาก คือใจสู้ขนาดไหนอะคิดเอา จริงๆ แค่ไม่เป็นบ้าก็เก่งแล้ว แต่เอนคริดคือพลังใจเกินล้านจริงๆอะไม่มีคำว่ายอมแพ้ในหัวของเขา คำว่าอุปสรรคก็มีเอาไว้ข้ามผ่านเท่านั้นแหละ อย่างเท่มีไม่เยอะเลยนะที่พระเอกแนวแอคชั่นจะใช้ฝีมือและกำลังกายแบบไม่ติดบั๊กไม่มีพลังอะไรทั้งนั้น เพราะแบบนี้มันยิ่งทำให้เราค่ะอยากเอาใจช่วยพระเอกมากจริงๆ และการเดินเรื่องดีมากค่ะ ทุกอุปสรรคที่พระเอกต้องก้าวผ่านอะมันไม่ง่ายเลย และพระเอกของเราไม่กลัวความตุยค่ะ โคตรจะสู้ และเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอัศวินวันเดียว อ่านได้ที่แอปเขียว
Let's go.
ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย